ไปกันแน่บ้านก่อยจัดเรือพะนะ
หัวหน้าหัวหน้า ให้หนูถามเนี่ย มันคือที่เตรียมตัวเมื่อไว้ทั้งไพ่กระเป๋าแล่นแค่น
คิดฮอดบ้านอย่างแรง
ที่
เพราะว่ากบกับป่าไม่ได้กินอาหารประมาณสามมื้อ
ออกมาแล้วท่านผู้ช
เอาละครับเที่ยวนี้พี่น้องครับจับตามองครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะเป็นใครก็ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สง่าคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างเป็นต่างคนต่างเป็นมาดูที่ว่าเดือนที่ติดเป็นธรรมดามีนามว่าเจ้าภูมิพัฒนาคาเรือที่พี่น้องจากวัดสว่างโพสายจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดยานน้ำเจอใครไม่เจอน้ำไม่เจอกับสิงห์รณกิจเรือยอดฮิตพี่น้องจากวัดสุพรรณรามจากนู่นละครับบ้านขับจ้านาเริงเสรภูมิร้อยเอ็ดเหมือนกันเริ่มเปิดผายหงายมือใส่กันมาที่นี่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วลงผายเต็มใบแล้
ม
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมว่าใครจะเป็นพระเอกใครจะเป็นพระรองใครจะได้ที่หนึ่งก็จะได้ที่สองที่สนามแห่งนี้ดูดีๆครับท่านผู้ชมเรือร้อยเอ็ดสิบเอ็ดประตูงามเรืองามพระสงฆ์เจนป่าไม้สายเกตดูมาเป็นเป็นนี้ภาษาอังกฤษที่จะบุคคลน้ำมาดูดูไรเขตกวางใหญ่ทุกเวลาโลกลือชาข้าวหอมวันนี้เอาละเว้ยใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้
ว
เอาแล้วท่านผู้ชมดูดีๆมีเฮฝนจะตกฟ้าจะร้องไม่ได้สนแล้วพยายามแข่งกันมาอย่างเดียวว่ายังไงสิงสิงห์รณกิจเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดชิงดีเริ่มเบียดชิงดีว่ายังไงปู่พิจารณาข้าเริ่มเบียดตีเริ่มเบียดตีใจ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 มาเรื่อยๆแล้วจ้า
า
เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเจ้าปู่ไม่รู้เป็นอะไรกันตอนนี้หยุดผายไปเฉยๆช็อกไปเฉยๆอย่างนั้นปล่อยสิงห์รณกิจนี่เป็นว่าสิงห์รณกิจพยายามประคับประคองดีออกมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงเจ้าปู่ว่ายังไงเจ้าปู่สิงห์รณกิจสิงห์รณกิจมาแล้วสิงห์รณกิจมาแล้วสิงห์รณกิจมาแล้วแม่
สุดท้ายก็
เพื่อ
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย หยุดเอาดื้อดื้อไม่รู้อะไรครับเดี๋ยวมาดูกันครับเที่ยวที่สองว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เป็นอย่างน้อพี่น้องเอ้ย มันคือช็อตไปดื้อๆจังสั้นน้อ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือชิงถ้วยพระราชทานรอบชิงชนะเลิศเที่ยวแรก ระหว่างสิงห์รณกิจครับร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเจ้าปู่พิพัฒนาคาร่องน้ำสีแดง ผลการแข่งขันเที่ยวแรก เป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือสิงห์รณกิจโจ ดีไซน์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวแรก
มาดู